นี้มีของมาฝากจ๋อ <laughs> จ๋ออยู่ไหนเอ่ย <laughs> มาเกาะคนโยมมาเกาะสบงเลยนะ ทำไมลูก อะไรเดี๋ยวคุยกันก่อนลูกทำไมต้องมาดึงสบงเอาไว้ ฮะ น่าอยากได้บัวอ่าให้นะลูก อึ๊บอ่าให้หมดเลยโอ้โห วันนี้ได้กิน ได้กินฝักบัวคนโยม <laughs> เจริญสุขเจริญธรรม บรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ตอนนี้ได้เม็ดฝักบัวฝากจ๋อคนโยม นะ ไงอร่อยไหม หืม จ๋อได้กินแซ่บๆคนโยม ยังไงอร่อยป่ะ เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะวันนี้ นะ ได้ซื้อฝักบัวมาฝากจ๋อ ของโปรดของโปรด ฮือ แซ่บๆคนโยมแซ่บๆนะ ไม่แพงคนโยมนะไม่แพงนะอันนี้เนี่ยมัดละยี่สิบบาทคนโยมนะ มีโยมยายแกนั่งขาย นั่งขายอยู่ที่ ที่หน้าพระมหาธาตุเจดีย์ปราสาทที่โกคนโยม ก็เลยได้ซื้อมาให้จ๋อคนโยม <laughs> ไม่ยิ้มให้นะคนโยมนะวันนี้ไม่ยิ้มให้แต่มาเกาะสบงเลยนะ ดูดูถือดูโอ้โห น่าอร่อยเลยเนาะ ดูถือคุณโยมถือกินเลยนะเนี่ย โอ้โห นะไม่ธรรมดาคนโยม นะของชอบของเขาเนาะ <laughs> คือ ของชอบของจ๋อคนโยมนะ อ้อมเอ้ย แซ่บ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  นะเจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ นะในช่วงบ่ายๆคนโยมนะ <laughs> นะเอาเท้าจับด้วยใช่คนโยมเห็นไหมเนี่ยเอาเท้าจับด้วยนะธรรมดาที่ไหนล่ะ โอ้โห นะของโปรดคนโยม วันนี้ได้กินของโปรด <laughs> ก็ญาติโยมก็ ส่งตังมาให้ก็เนี่ยโยมก็ซื้อนะ ซื้อนู่นซื้อนี่ให้จ๋อเจออะไรตรงไหนก็ซื้อมาแช่ตู้ไว้บ้างอะไรบ้าง แต่อันนี้นี่นะ ตั้งใจซื้อเลย นะตั้งใจซื้อ นะ อันอะไรลูกแมลงเหรอลูก ฮะ เอาแมลงเหรอ ไม่ต้องหรอกไว้ชอบจังเลยมาลงแมลงเนี่ย อืม นะเอาดู ดูหาอะไรกินเอา มีไหม ไม่มี ไม่ต้องไปเคลียร์หาหรอกมันไม่มีอะไรหรอกลูกเอ้ย ท่านประธานจ๋อของเรา นะ เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ หมูจ๋อมาแล้วคุณโยมนะหมูจ๋อมาแล้วจ้ะ เจริญพรคุณโยมพี่พิมพ์นะสาธุนะส่งดาวให้จ๋อ คุณโยมสามารถส่งดาวสนับสนุนในการไลฟ์สดเวลาที่ ลูกเณรไลฟ์สดด้วยก็ได้นะโยมนะ อันนี้ก็จะเป็นค่าขนมจ๋ออย่างเงี้ยนะเพราะบางคนก็บางทีก็ไม่สะดวกที่จะซื้ออะไรมาฝากจ๋อ แซ่บๆคุณโยม นะมีใครกินกินเป็นบ้างโยมนะมีใครกินเป็นบ้างเนี่ยอย่าบอกกินเป็นแต่จ๋อคนเดียวนะ <laughs> เนี่ยแซ่บๆคุณโยมแซ่บๆ เจริญพรบรรดาบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ถ้ามีเวลาก็ได้มาไลฟ์สดคุณโยมได้มีเวลามาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยนะ ท่านประธานจ๋อของเรากิน อย่างอร่อยโยม สำหรับวันทำงานนะคุณโยมเนาะวันนี้ ก็จะใกล้เข้าสู่วันแม่แล้วคุณโยมนะหลายๆคน นะคิดถึงคุณแม่กันบ้างหรือเปล่า เรา ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเราโทรหาคุณแม่เรากี่ครั้งคุณโยม นะตอนนี้ ยังเป็นโอกาสดีที่เรายังยังมีโอกาสที่จะได้ตอบแทนบุญคุณของท่านนะโยมนะ เพราะฉะนั้นก็ให้รีบนะให้เรารีบที่จะ ตอบแทนบุญคุณท่าน ในตอนที่ท่านยังมีโอกาสที่จะ ให้อภัยเราอยู่คุณโยม นะ เพราะวันหนึ่งที่ท่านละจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ ไปขอขมาอะไรท่านได้เราไปบอกรักอยู่หน้ารูป รูปขาวดำที่ตั้ง ห้อยอยู่ที่ข้างฝาบ้านนะไม่มีประโยชน์นะคุณโยมนะ น้องเนนโดนทำโทษคุณโยมเมื่อเช้าก็เลยไม่ได้มาไลฟ์สดคุณโยม ไม่ตื่นทำวัดนะโยมนะก็เลยให้ไปล้างห้องน้ำเมื่อเช้าพอล้างเสร็จก็เลย หายไปเลยนะตอนนี้ลูกเนนไปเรียนคุณโยมตอนนี้ไปอบรมอยู่ อบรมก่อนเรียนนะคุณโยมนะ ฝากมีประโยชน์มากสาธุคุณโยมนะ เจริญพรนะญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ <laughs> วันนี้พ่อเอาของโปรดมาให้คุณโยม <laughs> ยิ่งถ้าเป็นเป็นดอกบัวคุณโยมยิ่งเป็นดอกบัวจ๋อก็ชอบนะโยมนะเพราะว่าเขาจะกินข้างในนะกินข้างในเอา ตอนที่จ๋อเนี่ยยังยังไม่ได้มาอยู่ตรงนี้คุณโยม <laughs> เวลาเขาเอามาไหว้ตรงหลวงพ่อทันใจอะไรเงี้ยโอ้โหจ๋อนี่ดึงกินหมดเลยนะคุณโยมนะนะดึงกินหมดเลยแหละ นะก็เลยเอาความน่ารักของจ๋อมาฝากคุณโยมเด้อสาธุสาธุ เป็นยังไงกันบ้างเนาะสบายดีเนาะคุณโยมเนาะ อาตมาภาพนั่งเปลนะแต่ถ้าลูกเณรถ่ายเนี่ยโยมก็ต้องเข้าใจว่าเด็กเนาะ จะถ่ายหันซ้ายหันขวาแล้วแต่จะ บางทีก็นั่งถ่ายตูดเจ้าจ๋ออยู่เลยอ่ะไม่ได้มาให้เห็นหน้าตอนกินอร่อยอร่อยนะเพราะฉะนั้นก็จะไม่เหมือนที่อาตมาภาพเวลาที่อาตมาภาพถ่ายหรือว่าไลฟ์นะคุณโยมนะ แต่ก็อย่างน้อยก็เขาก็มามาทำให้นะโยม ที่ลูกเณรมาเวลามาไลฟ์ก็ ก็อาศัยว่าเวลานี้ก็มีคนเขา นะถวายปัจจัยอย่างเงี้ยร้อยสองร้อยให้ลูกเณรเป็นกำลังใจเงี้ยลูกเณรเขาเขาก็ดีใจคุณโยมมีกำลังใจในการมาไลฟ์ให้ แต่ภาพไม่มีเวลาหรอกโยมงานเยอะนะ <laughs> เหมือนสิงโตเลยโยมขนฟูใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนั่งกินดิ นะ ของแซ่บคุณโยมนะ เนี่ยของชอบเขาเลย อืม เอาเอาโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอา ไอ้ลูกโอ้ย แซ่บคุณโยม จอของเรา ชมจากเยอรมันติดตามตลอดสาธุคุณโยมนะ สาธุด้วยนะ ก็เสียดายคุณโยมภาพที่อาตมาภาพเนี่ย ทำคลิปเอาไว้ก็ดีอะไรก็ดีคุณโยมปรากฏว่า เมื่อวานเนี่ยโทรศัพท์มีปัญหาคุณโยมต้องไปลงโปรแกรมใหม่ พอเราเอาไปลงใหม่เนี่ยข้อมูลทั้งหมดของอาตมาภาพนี่หายหมดคุณโยมไม่ว่าจะเป็นเป็นภาพเป็นคลิปเป็นอะไรต่างๆคุณโยมนะบางบางทีคลิปจอน่ารักน่ารักยังยังไม่ได้โพสต์เนี่ยนะก็ หายหมดคุณโยมนะ ยังเสียดายอยู่ แต่ก็ทำใจคุณโยมเพราะว่า มันมันมันแก้ไม่ได้จำรหัสเข้าไม่ได้คุณโยม นะอาตมาภาพจำรหัสไม่ได้ นะกินแซ่บๆนะคุณโยมนะ โอ้ยมีอะไรอร่อยกว่านี้ไหมจอ นะ แซ่บๆคุณโยม ก็เป็นความน่ารักนะของลิงจ๋อคุณโยม นะโมทนาคุณโยมที่ส่งดาวมานะนะสาธุด้วยกันแล้วกัน นะกินอร่อยอร่อยคุณโยมนะดูเท้าเขานะเท้าเขาจับเอาไว้เลยนะ <laughs> บัวอร่อยอร่อยคุณโยมแล้วก็น่าอร่อยนะโยมนะเพราะเป็นบัวไม่ใช่บัวแก่คุณโยมอาตมาภาพเลือกบัวอ่อนๆเพราะมันจะหวานนะถ้าบัวแก่ๆมามันจะไม่หวานคุณโยม นะ ถ้าบัวแก่จะไม่หวาน อันนี้เป็นบัวอ่อนๆนะคุณโยมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีอีกอะไรจะซื้อมาให้อีกนะคุณโยมนะพรุ่งนี้ถ้ามีอีกก็จะจะซื้อมาให้จ๋อ มันมัดละยี่สิบคุณโยมยังนึกเสียดายว่าเออทำงี้ซื้ออีกสักมัดหนึ่งก็จบแล้วเนี่ย เผื่อพรุ่งนี้เขาไม่มีขาย นะก็ได้จะบอกให้พระที่จะกลับมาให้ ไม่คุยเลยโยมนะไม่คุยกับอาตมาภาพเลยนะกินอย่างเดียวจ๋อ จ๋อ จ๋อครับ จ๋อ เนี่ย กินอย่างเดียวเลยไม่คุยกันเลยอ่ะโอ้โห ไม่พูดพร่ำทำเพลงคุณโยมโอ้โหกินอย่างเดียวเนาะ แกะเป็นด้วยนะคุณโยมนะเห็นวิธีการแกะของเขาไหมโยมเนี่ยแกะนั่นออกจนเหลือแต่ข้างในเขารู้ว่ามันมีข้างในมีอะไรกินอ่ะ ซึ่งอืมไม่ได้สอนคุณโยมนะ นะนะแกะเป็นโยมพอมาเป็นสีเขียวแล้วเราก็กัดกัดเอาไอ้เปลือกสีเขียวนี่ออกนะขอดูนะเนี่ย เอาเปลือกสีเขียวออกใน เสร็จแล้วกินข้างในโยม เฮ้ยแซ่บๆเลยนะ นะ สบายสบายเลยโยม ประธานเจาะของเรา แซ่บๆคนโยม คันตูดเหรอเออไม่ต้องเลยนะไม่ต้องมาให้เกานะ นู่นแต่ให้ลูกเนนมาเกาเนาะ <laughs> อืม อืม นะกินแซ่บๆคนโยมเอ้ยวันนี้ นะ ของโปรดโยม จ๋อชอบมากนะโยมนะ จ๋อ <laughs> มีการหันมานิดนึงนะ ก็ถ่ายภาพไปด้วยอะไรด้วยคุณโยม แล้วก็ อันนี้ก็ ตอนนี้เขาเริ่มชินแล้วนะคุณโยมนะ เริ่มชินกับกรงแล้วทีนี้ก็จะ ไม่ค่อยอยากจะหาทางออกแล้วคุณโยมเพราะว่ากินอิ่ม กินอิ่มนอนอุ่นแต่เพียงแค่ว่า ต้องมีคนมาเยี่ยมมาเล่นด้วยคุณโยมนะ เพราะบางทีเขาก็เหงาเนาะ ใช่คุณโยมตั้งแต่มีบ้านอยู่เนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ค่อยสกปรกนะ นะไม่ค่อยสกปรกเวลาเราบัดรูปเนี่ยปกติเนี่ยมือเราจะดำเลยนะคุณโยมเพราะว่าตรงไหนก็นอนนะ แต่ที่นี่มันยังมันสะอาดหน่อยนึง พอเสร็จพระเขาก็จะเก็บหมดคุณโยมเห็นไหม ไม่มีสกปรกคุณโยม นะมีจานอยู่ใบหนึ่งนะน่าจะเมื่อเช้า แล้วก็เก็บไปล้างแล้วก็เอามาให้ใหม่ก็จะเป็นของจ๋ออันไหนก็จะเก็บไปให้จ๋อคุณโยม นะจานที่ให้จ๋อกินก็ส่วนจานของจ๋อ นะอันไหนที่ของพระก็จะไม่เอามายุ่งคุณโยมนะจะไม่ไม่มานั่นกัน มีคนโทรมาคุณโยม อาตมาภาพคงจะไม่รับสายเนาะ นะเพราะว่าถ้ารับสายก็ไลฟ์สดก็จะถูกตัดไปคุณโยม นะกดปิดก่อนดีกว่า เอ๊บ นะ ใช่คุณโยมแต่ก่อนหาลบลูกประทัดนะสู้ชีวิตมาก เอาเอาเอา เออมานั่งอย่างนี้ได้ยังไงเรา แล้วมันจะ เอฟ ซี จะเห็นหน้าได้ยังไงอ่ะฮะ โอ้ดูตัวกลมเลยโยมนะ โอ้ย ถ้าเป็นลูกเณรก็จะนั่งสบายเนี่ยนะคุณโยมนะก็จะไม่ค่อยนั่นนะ แต่ถ้าไม่ได้มันต้อง มันมันต้องได้มุมที่เขาจะดูเห็นเขาชัดแล้วก็เห็นความน่ารักของเขาดีกว่า พ่อรักและเมตตาจ๋อมากรู้ไหมสาธุคนโยม ของชอบคนโยมของโปรดเลยนะเนี่ยของโปรดของจ๋อเลยแหละเนี่ย <laughs> นั่งเต็มจอไอ้ที่เต็มจอนี่ไข่จ๋อหรือเปล่าคุณโยม <laughs> ไข่จ๋อเต็มจอเลย <laughs> ดู ไข่อย่างใหญ่เอ้ย ก็แชร์ฝากแชร์ด้วยนะคุณโยมนะให้คนที่เรารักได้ชมความน่ารักของจ๋อกันด้วยคุณโยมแล้วก็อย่าลืมแชร์ไว้ใน Facebook ตัวเองคุณโยมนะ ก็จะได้ มีกำลังใจเวลาต้องเห็นคนได้แชร์ความน่ารักของจ๋อเยอะๆหรือว่าอะไรอย่างงี้คุณโยมนะ กินแซ่บๆแซ่บๆเขาแกะเก่งนะคุณโยมนะ วันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยคุณโยมยิ้มให้ก็ไม่ยิ้มนะ พอเดินมาจะมาเดินมากำลังมาหยิบอันเนี้ยเพื่อที่จะมาตั้งดีๆสุดท้ายไม่ได้ตั้งคุณโยมหันไปอีกทีหนึ่งจ๋อลงมาแล้วนะโยมนะจ๋อนอนอยู่ข้างบนดีๆอ่ะ <laughs> มาดึงสบงอาตมาไว้เลยโยมไม่ให้ไปไม่ให้ไปประมาณเนี้ยขอนะขอกินนะประมาณนี้คุณโยมนะ ก็คือไม่ให้ไปไหนอนุโมทนาคุณโยมทิพรดานะ ส่งดาวมาหนึ่งร้อยดวงสาธุนะถวายเป็นกำลังใจคุณโยมเนาะโยมสามารถส่งดาวมาเป็นการบูชาธรรมหรือว่าเป็นกำลังใจในการมาไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปคุณโยมนะ ท่านถูกต้องแล้วที่ท่านทำมาโยมติดตามมาแต่แรกที่จ๋อมาอยู่ที่นี่จนมาเป็นเพื่อนกันแชร์ผลนิสาทุกคนโยม เพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้มาอยู่วัดหนองยาวใต้คุณโยมเขาว่าถ้าเกิดบุญไม่สัมพันธ์เนี่ยไม่มีวาสนาต่อกันจ๋อไม่ได้มาอยู่วัดนี้โยมจะไม่รู้จักจ๋อโยมเชื่อไหม โยมจะไม่รู้จักจ๋อเลย โยมก็คงจะ ขับรถผ่านนึกว่าเหมือนลิงธรรมดาตัวหนึ่ง ที่ได้ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ ไม่ได้มานั่งเปิดดูทุกวันอย่างนี้คุณโยม ก็เพราะด้วยเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์คุณโยม น่าจะเป็นบุญสัมพันธ์นะที่จ๋อมาอยู่วัดนี้แล้ววัดหนองยาวใต้ อาตมาภาพก็เป็นช่วงที่ไลฟ์สดพอดีไลฟ์สดธรรมะ นะก็เลยอ่ะมี TikTok ก็เลยลองลง TikTok คนก็ชอบกันมากเลยโยมมาแล้วมาแล้วโยมมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไหนไปไหนเอา นอนแต่ง <laughs> โอ้ยอะไรลูกอะ จะให้เกาอีกแล้วเหรอ โอ้ยลิงอ้วนเอ้ย นะลิงอ้วนจะมาให้เกาแล้วคุณโยม นี่ โอ้ยอิ่มแล้วไง อิ่มแล้วคุณโยมเดี๋ยวขอ อ่ามันต้องตั้งกับอันนี้คุณโยมนะ มันต้องตั้งเอาไม่งั้น มาถือเมื่อยจะได้เกาให้เจาะได้คุณโยม ซึบจึบจึบไหนล่ะ นี่ ไหนลูก เออมีใครมาเล่นไหมวันนี้มีใครมาเล่นกระเจาะไหม ไม่มีเหรอ โอ้อิ่มแล้วเหรอ นะ เหลืออยู่ประมาณสองฝักคุณโยมสองฝักกว่าๆนะ กินเยอะนะ <laughs> ขออภัยที่ไม่เห็นคอมเมนต์นะคุณโยมนะ อาตมาภาพมองไม่เห็นคอมเมนต์เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ทักทายหรือไม่ได้ตอบนะก็ขออภัยคุณโยมเออแต่มีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงอยู่ นะ เครื่องนี้ โยมนะใจนะขาวถวายมาตั้งสองปีแล้วคุณโยมนะ iPhone สิบสาม นะก็ยังอยู่ดีนะโยมนะยังอยู่ดี มาอาตมาภาพไม่ได้เปลี่ยนนะคุณโยมนะก็ยังใช้อยู่ iPhone สิบสามไม่ได้เปลี่ยนนะคุณโยมนะก็ยังใช้ตั้งแต่สมัยนู้นคุณโยม นะ ตั้งแต่สมัย เมื่อสองปีที่แล้วคุณโยม โยมน่าใจนะขาวซื้อถวาย นะนอนสบายคุณโยม <laughs> นอนสบายเลยนะ ทีนี้คนที่เปื้อนคือใครคุณโยมคืออาตมาภาพคุณโยมอ่ะเพราะว่านั่งพื้นนะก็เอารองเท้ารองเอารองเท้ารองก้นนะคุณโยมนะอิ่มแล้วนอนได้คุณโยม อิ่มแล้วนอนได้นะนะสาธุสาธุนะ อ่าสามารถจับไข่จ๋อได้คุณโยมนี่ไข่จ๋อนะเขาบอกว่ามาจับไข่จ๋อแล้วจะโชคดีใช่ไหมจ๋อเออจับไข่จ๋อแล้วโชคดีนะ ฉะนั้นก็ นะเดินมาเพื่อให้เราเกาคุณโยม นะเพื่อให้เราเกาให้ นะคือเขาเหงาคุณโยมตรงนี้ด้านข้างนี่เป็นแผลนะมันจะเป็นปูดๆหน่อยหนึ่งคุณโยมมันจะปูดๆหน่อยหนึ่งตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นแผลแล้วเขาเกาบ่อยกันจังเลย จ๋ออย่าไปเกาบ่อยสิลูก พอเกาไปมันก็เหมือนไม่หายนะลูกนะ นะ ก็ จับมืออาตมาภาพนะโยมนะเนี่ยอาตมาภาพไม่ได้ไม่ได้จับเขาเขาเอามือน่ะจับ จับเราไว้ ไหนลูก แต่โยมอย่าไปเชื่อใจอะไรมากนะจ๋ออาจจะนอนอย่างนี้ก็จริงนะอยากจะลุกขึ้นแล้วหันหน้ามายิ้มให้แก่เรา ก็มีโอกาสได้ตลอดเวลาคนโยมนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปไว้ใจอะไรมากไม่ได้หรอกอ่าเพราะว่าเขาก็ บางทีเขาก็รู้เนาะบางทีเขาตกใจหรือบางทีเขาก็ไม่พอใจ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคาดหวังอะไรว่าโอ้ยจ๋อน่าจะอุ้มได้แล้วอย่าเลยโยมนะฮะ แค่จับได้ตอนนี้ก็ดีใจคุณโยมสมัยก่อนนะนึกในใจอยากอยากกอดเขาอะอยากจับเขาอะ แค่จับขาจับหางนี่โอ้โหโยมแต่จับไข่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะจับไข่ได้นะช่วงนั้นช่วงหนึ่ง อ่าไม่สามารถจับได้นะคุณโยมนะต่อปุ๊บเนี่ยจ๋อจะยิ้มให้เลยนะจะยิ้มให้เราเลย พร้อมที่จะ จู่โจมคุณโยมนะพร้อมที่ต่อสู้กับเราเลยนะวิ่งไล่ <laughs> วิ่งตามเลยนะนี่คือจ๋อคุณโยม นะญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ สาธุสาธุจ๋อไข่ย้อย อ่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีอาการติดสัตว์หรือเปล่าคุณโยมแต่ไม่ ไม่รู้เลยเขาเขาก็มันไม่มีตัวเมียคุณโยมอาตมาภาพก็ไม่เคยเลี้ยงและก็ไม่ได้เลี้ยงจ๋อคุณโยมเราเราเราเรียกว่าเมตตา เมตตาจ๋อที่มาอยู่ที่วัดนะโยมนะก็คือเขาก็น่าจะไปหลายๆที่แล้วแหละ แต่ว่ามันคงจะไม่ปลอดภัยสำหรับเขาแต่เมื่อมาอยู่ที่วัดแล้วพระท่านเมตตาแต่ละรูปเมตตาคุณโยมนะเมตตาก็ เขาก็คงจะรู้นะรู้ถึงความเมตตาของพระคุณเจ้าของสามเณร แต่เพียงแค่สามเณรเนี่ยบางทีเขาอาจจะโดนเด็กๆเนี่ยมาทำร้ายเยอะคุณโยมจึงทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่อเห็นเด็กนะเขาก็จึงมักที่จะยิ้มแล้วก็ขู่นะแล้วก็พร้อมที่จะกัดลูกเณรอัตภาพอันนี้อยู่เนี่ยบางทีเราก็ต้องเข้าใจคุณโยมนะเคยหลายครั้งแล้วนะเกาอยู่ดีๆนะโยมอยู่ดีๆเนี่ยลุกขึ้นหันหน้ามาหาเรามองหน้าแล้วก็แยกเขี้ยวจะกระโดดเพื่อที่จะกัดเราเพราะฉะนั้นเราจะไว้ใจอะไรไม่ได้ทั้งนั้นคุณโยมนะเพราะฉะนั้นใครที่มาแต่ว่าถ้าแรกๆเนี่ยถ้าเขามานอนเนี่ยโอเคนอนได้อย่างเงี้ยสามารถจับเล่นได้คุณโยมแต่สักพักหนึ่งก็แล้วแต่อารมณ์ของเขานะแล้วแต่อารมณ์ ขนาดหลวงพี่หอยยังยังยังเคยนะคุณโยมยังโดนนะแม็กก็โดนนะเนนเนนโดนบ่อยนะเนนเนนเฟิร์สเล็กโดนบ่อยคุณโยม อโมทนาญาติโยมนะก็ขออภัยที่โอ๊ยตกใจ อาจจะมองไม่เห็นคุณโยมมองไม่เห็นข้อความเท่าไหร่ นะมองไม่เห็นข้อความเท่าไหร่ เราสามารถมาเกาเขาได้คุณโยมนะมาเกาเขาได้เนี่ย เนี่ยมาเกามาเล่นกับเขาได้คุณโยม นอนสบาย นะเจาะนอนสบายสบายคุณโยม นอนสบายลิงอ้วนเอ้ยอึ๊บ นะ เพื่อนหมดแล้วลูกเอ้ย นะก็ชอบนอนหลายๆท่าคุณโยมนะหลายๆท่าของเขาเอ๊ะที่นั่งเดี๋ยวเจาะเดี๋ยวแป๊บนึงลูก เอาที่นั่งก่อน แล้วก็เอาหวีก่อน นี่ อึ๊บ ชีวิตเจ้าวาด <laughs> เราก็ถือว่าเราก็มีความสุขคุณโยมได้มาเล่นกับเขา นะไม่ได้มีอะไร นะ เวลาปฏิบัติเราก็ปฏิบัติคุณโยมเวลาพัฒนาวัดเวลาทำงานเราก็ทำ แต่บางเวลาที่เราว่างเราอะไรก็ พอมาเล่นกับจอได้ก็มาคุณโยม <laughs> เหมือนลูกขนุนไหมโยม เหมือนลูกขนุนเลย เอากำมะถันทาได้นะคะหรือยาสีม่วงที่ป้าย ลิ้นเด็กก็ได้เอาทาตรงไหนคุณโยม เอาทาตรงไหน กำมะถัน ใส่ใส่ขนจ๋อใช่ไหม ใส่ขนจ๋อหรือเปล่า นะ นอน ให้เก่า แบบนี้ต้องให้หลวงพี่หน่อยให้หลวงพี่หอย หลวงพี่หอยไม่ยังไม่มายังเรื่องเรื่องที่จะฉีดวัคซีนยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เรื่องนะคุณโยมนะยังไม่มีหมอที่จะมานะ เหมือนลูกขนุนนะโยมลูกใหญ่ๆเลย <laughs> ฮะก็ พอแล้วจอเนาะเดี๋ยวพ่อจะไปทำงานต่อก่อน มีงานอีกเยอะคุณโยมนะ ชีวิตเจ้าอาวาสโอ้ย นั่น หนูเดินมาอีกแล้วมานอนตรงนี้แล้วโอ้ยคือเดินตามคุณโยมเดินตามมานะจอเดินตามมานะ เดินตามมาใกล้ๆแล้วก็มานอนใกล้ๆคุณโยม พ่อมีเวลาลูกเอ้ย งานเยอะลูก มีเวลาหน่อยๆได้มาเล่นกระเจาะก็ถือว่าโอเคลูก มีอะไรก็ซื้อมาให้กินนะลูกเนาะ แต่ให้ลูกเนนมาตอนบ่ายแต่ให้ลูกเนนมา เดี๋ยวไปบ่าย ลูกเนนก็ไปเรียนอยู่ตอนนี้ไปไปอบรมอยู่ โอ้ยนอนโยมนะนอน ท่านี้มันมันน่ารักจังเว้ยท่านี้โยมนี่ท่านี้นะท่านี้จ๋อน่ารักมากเลยนะ เอ้ย เจ้าลิงอ้วน เจ้าลิงอ้วนเอ้ย นะ คุณโยม โอ้ย อ้วน พ่อไม่ว่างหรอกพ่อจะต้องไปทำงานเว้ย ดูนอนคนโยม นอน บอกให้เกาให้นะ เอ่อยังไม่รู้คุณโยมว่าจะมีหน่วยงานไหนมาจับจ๋อไหมถ้าวันหนึ่งถ้ามีหน่วยงานมาจับจ๋ออาตมาภาพก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไงคุณโยมนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันจะต้องทำยังไง ซึ่งมันก็ ว่ายากนะโยมเนาะ อ่ะน่าจะมีโยมมาหาหรือเปล่า ไปให้ก่อนนะจ๋อมีโยมมา อ่ะโอเคคุณโยม นะเดี๋ยวไป มีโยมมา จ๋อไปก่อนนะลูกนะ ไม่ต้องตามมาลูกเว้ย <sighs> พ่อจะไปแล้วมีโยมมาหาลูกจะมาให้เกาตลอดไม่ได้ลูกเอ้ย โอ้ย เดินมาให้เกาคุณโยมดูดิ โยมใครว่างก็แวะมาหาจ๋อบ้างนะโยมนะ นะเผื่อจะได้มาเกาให้จ๋อบ้าง ไปก่อนลูก โอ้นอนมองเลยคุณโยม จ๋อเอ้ย เนี่ย เหงาเลย ใครมีเวลามาเกาให้จ๋อหน่อยเร็ว <laughs> เดี๋ยวพ่อต้องไปลูกนะ โอ้ย เดินตามเลยอ่ะ เดี๋ยวพ่อมาใหม่นะลูกนะไม่ต้องงอนไม่ต้องงอนไม่ต้องทำเป็นงอน อืม อ่ะขอหยุดแค่นี้นะโยมนะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดูใหม่เดี๋ยวไปรับโยมก่อนนี่มันเจ้าวาดโยมงานมันเยอะ นะ ขอเจริญพร